อ้าว สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเฉลยการแยกตัวประกอบของพหุนามในแบบฝึกหัด 3.4 ข้อที่ 1 กัน มาดูกันเลยนะคะ แบบฝึกหัด 3.4 ข้อที่ 1 ดูโจทย์พร้อมกันนะคะกำหนด p of x และ c ดังต่อไปนี้ จงหาเศษเหลือเมื่อหาร p of x ด้วย x ลบ c หมายความว่า โจทย์กำหนดมาแล้วว่า c มีค่าเป็น 2 จากที่เราเรียนไปจำได้ไหมคะ c ตัวนี้ก็คือเอามาแทนเป็นตัว x นั่นเอง นักเรียนก็จะได้ว่าอะไรคะ p of x p of x ของเราก็คือ p of 2 หมายความว่า x ของเราเป็นเท่าไหร่คะ x ของเราเป็น 2 นะคะ นักเรียนก็จะได้ว่าอะไรคะ 2 ยกกำลัง 4 ลบกับ 3 คูณกับ x x ของเราเป็น 2 บวกกับใครคะ บวกกับ 5 แทนอย่างนี้เข้าไปเลยนะคะ 2 ยกกำลัง 4 มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ หมายความว่า 2 คูณกัน 4 ครั้ง 2 คูณกัน 4 ครั้ง มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ 2 คูณ 2 คูณ 2 และคูณ 2 มีค่าเป็น 16 ลบกับ 3 คูณกับ 2 3 คูณ 2 จะมีค่าเป็นอะไรคะ 6 บวกด้วย 5 นักเรียนจะได้ว่าเอา 16 ลบ 6 มีค่าเป็น 10 โทษทีนะคะ ตัวนี้ครูเขียนผิด ตรงนี้จะต้องเป็นอะไรคะ บวก 5 เนาะ 16 ลบ 6 มีค่าเป็น 10 บวกกับ 5 มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ 15 นั่นเอง ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะ อ่ะ คราวนี้ข้อที่ 2 ให้ลองทำดูซิข้อที่ 2 ข้อที่ 2 p of x x ของเราตอนนี้เป็นอะไรคะ c ของเราคือลบ 3 ก็จะได้ว่า 2 คูณกับ x ของเราคือลบ 3 ยกกำลัง 3 ยกกำลัง 3 บวกกับ 7 คูณกับลบ 3 ยกกำลัง 2 ลบ 5 คูณกับลบ 3 ลบด้วย 4 ลบ3ยกกำลัง3มีค่าเป็นเท่าไหร่คะลบ3คูณกับลบ3คูณกับลบ3ลบคูณลบเป็นบวก บวกคูณลบเป็นลบ3 3เป็น9 9 3เป็น27นักเรียนก็จะได้ว่า2คูณกับลบ27บวกกับ7คูณด้วย ตัวนี้ก็คือลบ3คูณกับลบ3มีค่าเป็นอะไรคะ9นักเรียนก็เอา9มาเขียนตรงนี้ลบ3คูณกับลบ5มีค่าเป็นอะไรคะลบคูณลบเป็นบวก5 5คูณ3มีค่าเป็น15ลบกับ4ก็จะได้อะไรออกมา2คูณกับลบ27มีค่าเป็นลบ54 9คูณ7มีค่าเป็น63บวก15ลบ4ได้เท่าไหร่เอ่ยได้เท่าไหร่คะให้นักเรียนเอานี้บวกกันก่อนก็ได้ตัวเลขบวกกันนะก็จะได้ว่า5บวก3มีค่าเป็น8 6บวก1เป็น7ก็จะเป็น78เสร็จแล้วนักเรียนเอา2อันนี้มาบวกกันแต่ต้องติดเครื่องหมายลบนะก็จะเป็นลบอะไรคะลบ58นั่นเองก็จะได้อะไรออกมา78ลบกับ58มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ20ก็จะได้คำตอบคือ20นั่นเองทันไหมคะทันเนาะคราวนี้ข้อที่3ลองทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะก็จะได้ว่า p of x p of x ของคุณครูตอนนี้เป็นอะไรคะ x ของครูคือลบ2เท่ากับ6คูณกับลบ2ยกกำลัง3บวกกับ13คูณกับ x กำลัง2ลบกับใครคะลบกับ4นักเรียนคะ6คูณกับลบ2ยกกำลัง3ลบ2คูณลบ2คูณกับลบ2มีค่าเป็นเท่าไหร่คะลบคูณลบเป็นบวกก็คือ4 4คูณ2เป็น8ก็คือเป็นลบ8นั่นเองบวกกับ 13 คูณ x x ของครูตอนนี้เป็นเท่าไหร่คะ x ตัวนี้ก็คือเท่าไหร่ ขอลบ2เนาะ ก็จะเป็น 13 คูณกับ2คูณ2เป็น 4 ลบกับ 4 นักเรียนคะ ก็จะได้ว่า8คูณ6 8 5 40 8 6 48 คือลบ48 13 คูณกับ 4 13 คูณ 4 มีค่าเป็น 4 คูณ 3 มีค่าเป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 4 1 4 เป็น 5 แสดงว่าตรงนี้จะต้องเป็น 52 แล้วก็ลบกับใครคะ ลบกับ 4 นักเรียนจะได้ว่าอะไรคะ ลบ48 กับลบ4 เครื่องหมายเหมือนกัน เอาตัวเลขมาบวกกัน ก็จะเป็นลบเท่าไหร่คะ ลบ52 ลบ52 บวกกับ 52 มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ 0 โอเคนะคะ ข้อนี้เลยมีค่าเป็น 0 ข้อที่ 4 พร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ได้อะไรออกมาลูก P of x x ของนักเรียนตอนนี้เป็นอะไรคะ 1 เนาะ ก็จะได้ว่า 1 กำลัง 4 ลบด้วย 3 คูณ 1 กำลัง 3 บวกด้วย 4 คูณกับ 1 กำลัง 2 ลบด้วย 1 บวกด้วย 6 นักเรียนจะได้ว่า 1 คูณกับลบ 3 บวกกับ 4 ลบ 1 บวก 6 เอาตัวเลขที่มันเป็นบวกมาบวกกันก่อนเนาะ ก็จะได้อะไรคะ คุณครูขอขีดนี้ นี้เนาะ บวกนี้ แล้วก็บวกนี้ ก็จะเป็น 10 อะไรคะ พจน์นี้ก็จะเป็น 11 ต่อไป เอาลบ 3 กับลบ 1 มารวมกันก็จะเป็นลบอะไรคะ ลบ 4 11 ลบกับ 4 มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ 7 นั่นเอง นี่คือคำตอบ คราวนี้มาดูข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายของข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 5 เขาบอกว่าอะไรคะ P of x x ของเราคืออะไรคะ ลบ1ส่วน2 ลบ1ส่วน2แทนค่าเข้าไปเลยนะ ก็จะเป็น 2 คูณด้วย ลบ1ส่วน2 ยกกำลัง 4 บวกด้วย ตัวที ลบด้วย 5 คูณกับลบ1ส่วน2 ยกกำลัง 3 ลบด้วย x ของเราก็คือลบ1ส่วน2 ยกกำลัง 2 หมดหรือยัง บวกด้วย 3 คูณกับลบ1ส่วน2บวกด้วย 1 หมดพอดี บรรทัดต่อมาก็จะได้ว่า เอาตัวนี้ก่อนนะ มันยกกำลังเลขคู่ แสดงว่าลบคูณออกมาจะต้องเป็นบวก ก็จะได้ว่า 2 คูณกับ1ส่วน2 ทีนะ1ส่วน2คูณกับ1ส่วน2คูณ1ส่วน2คูณ1ส่วน2ได้เท่าไหร่คะ มันได้เป็นบวกเนาะ2คูณ2เป็น4 4 2 8 8คูณ2เป็น16ก็จะเป็น1ส่วนด้วย1ส่วนด้วย16นั่นเอง คราวนี้ลบกับอะไรคะ5นักเรียนสังเกตดูพจน์นี้ลบ1ส่วน2คูณกับลบ1ส่วน2คูณกับลบ1ส่วน2คำตอบออกมาจะต้องเป็นอะไรคะ เป็นลบ2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8 4คูณ2เป็น8ถูกไหม ก็จะได้ว่าลบ1ส่วนด้วย8ลบคูณลบตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นอะไรคะ บวก ก็จะเป็นบวก บวก1ส่วน เดี๋ยวครูขอเขียน5คูณกับ1ส่วน8นั่นเอง นักเรียนคะพจน์นี้ อันนี้หมายความว่าลบ1ส่วน2คูณกับลบ1ส่วน2ลบคูณลบเป็นอะไรคะ บวกเนาะ ก็จะได้ว่า1ส่วนด้วย2คูณ2เป็น4บวกไปคูณลบก็จะได้ว่าลบอะไรคะ ลบ1ส่วน4นั่นเอง3เข้ามาคูณลบก็จะเป็นลบ3ส่วน2บวกกับอะไรคะ บวกกับ1ถ้ามองอย่างนี้นักเรียนรู้มองออกเลยว่าคอรนอคืออะไรคะ ตัวเลขที่มากที่สุดก็คือ16นั่นเอง ก็คือส่วนด้วย16อันนี้ก็จะเป็น16ละ แสดงว่าตรงนี้ก็ใช้ คอรนอคือ16เนาะ ตรงนี้ก็คือเลขอะไรคะ2เลย คอรนอคือ16อันนี้คือ5ส่วน8 8คูณอะไรได้16 8คูณ2แสดงว่า2จะต้องคูณข้างบนข้างล่าง ข้างบนมีเลข5อยู่5คูณ2มีค่าเป็น10ถูกไหม5คูณ2มีค่า5คูณ2เป็น10ก็จะได้ว่าอะไรคะตรงนี้ บวกด้วย10ส่วนด้วย16คราวนี้พจน์นี้4คูณอะไรได้16 4คูณ4เป็น16แสดงว่าเราจะต้องคูณข้างบนกับข้างล่าง มันถึงจะได้เป็น16 4คูณข้างบนก็คือ4 1เป็น4ก็จะเป็นลบอะไรคะลบ4พจน์ต่อไป2คูณอะไรได้16 2คูณ8ได้16หมายความว่านักเรียนจะต้องเอา8คูณทั้งข้างบนและข้างล่าง8คูณ3เป็นเท่าไหร่คะ24ข้างล่างก็เป็น16ละตรงนี้ก็จะเป็นลบ24คราวนี้1ตัวเดียวหมายความว่าข้างล่างจะเป็น16แสดงว่าเอา16ส่วนด้วย16คูณก็จะได้ตรงนี้ก็คือบวกอะไรคะบวก16นั่นเองได้อะไรออกมาเอาตัวเลขบวกกันก่อนนะตัวเลขที่เป็นบวก บวกกันก่อนนะคะก็จะเป็น2บวกกับ10มีค่าเป็น12 12บวก12บวกกับ16มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ30โทษทีเป็น28แสดงว่าตรงนี้คือ28ละคราวนี้มาดูอีกตัวหนึ่งก็คืออะไรคะที่มันเป็นลบ4กับลบ24มีค่าเป็นลบ28นักเรียนเอามาลบกันก็จะมีค่าเป็นอะไรคะก็จะได้ว่าบรรทัดต่อมา28ลบด้วย28หารด้วย16มีค่าเป็นอะไรคะ0นั่นเองนี่คือคำตอบคุณครูขอลบกระดาษทดก่อนนี่คือคำตอบนี่คือคำตอบคือข้อที่5โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกก็คือข้อที่2เดี๋ยวมาทำพร้อมกันเลย